สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง 多音字 多音字 ถ้าแปลตามในภาษาไทยก็คือคำพ้องรูป 多音字 ก็คือหนึ่งตัวอักษรอ่านได้หลายเสียง และมีหลายความหมาย ไปดูกันเลยครับว่ามีตัวอักษรอะไรบ้าง อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่1 จ้า จ้า แปลว่าวันหยุด เสียงที่2 จ่า จ่า แปลว่าปลอม อักษรตัวนี้ออกเสียงได้สองเสียง เสียงที่1 ห้วย ห้วย แปลว่าสามารถ เสียงที่2 ควาย ควาย แปลว่าบัญชี อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่1 ทู่ ทู่ แปลว่าอาเจียน เสียงที่2 ถู ถู แปลว่าคาย ถม อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่1 เจ๋อ เจ๋อ แปลว่ารู้สึก เสียงที่2 เจ้า เจ้า แปลว่านอนหลับ อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่1 ชื่อ ชื่อ แปลว่าตัว เสียงที่2 จื่อ จื่อ แปลว่าเพียง อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่หนึ่ง ฉือ ฉือ แปลว่า รู้ รู้จัก เสียงที่สอง จื้อ จื้อ แปลว่า จดจำ อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่หนึ่ง เหลียง เหลียง แปลว่า กันวัด เสียงที่สอง เลี่ยง เลี่ยง แปลว่า ปริมาณ อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่หนึ่ง เฟิน เฟิน แปลว่า แยก จากกัน เสียงที่สอง เฟิน เฟิน แปลว่า ส่วนประกอบ เกินไป อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่หนึ่ง ฉี ฉี แปลว่า ประหลาดใจ เสียงที่สอง จี จี แปลว่า เลขคี่ อักษรตัวนี้อ่านได้สองเสียง เสียงที่หนึ่ง หมาย หมาย แปลว่า กลบ ฝัง เสียงที่สอง หมาน หมาน แปลว่า ตำหนิ ต่อว่า